ครับ เฮามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของต้านพญาพรหมกั๋นต่อนะครับ บทตี้ 2 นี่ก็ได้ไปอยู่ 11 ต๋อนแล้วนะครับ <laughs> วันนี้มาเถิงต๋อนตี้ 12 นะครับ หันก่อ โอ้ จ่มเมินนักแกต้านพญาพรหม <laughs> จ่มเถิงสี่บทก่อนนะ บทใหญ่ๆ นะครับ <laughs> หันก่อ โอ้ จ่มเมินขนาด หื้อเขียนเป๋นเดือนปู้นนะ <laughs> ครับ กว่าจะออกจากสันค้อนควายได้นะครับ หันก่อครับ ก็เฮาลองไปกอยแล้วนะครับ ลักษณะเขียนค่าวของต้านพญาพรหม หันก่อ เปิ้นก็ใจ๊มาจากอันค่าวอันฉันทลักษณ์ของค่าวหงส์หินนะครับ โบราณน่ะ ตี้เปิ้นได้ชำระมาตั้งแต่มันสมัยหนุ่มๆ ตี้ไปอยู่อันกับเจ้าหลวงลำปางนะครับ เปิ้นได้ชำระค่าวหงส์หินมาก็จ๋ำจื้อไว้นะครับ ก็คืออันหลักก๋านเขียนของอันค่าวโบราณนะ มีอยู่ว่าก็คือเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า <laughs> โอเคนะครับ มันก็จะทำหื้ออันวรรคตี้ 1 นะครับ และวรรคตี้ 3 เนี่ยหันก่อ มีสามกำเป๋นส่วนใหญ่ หันก่อ โอเคนะครับ <laughs> วันนี้ก็มีน้อยๆ นะครับ เนี่ย ตรงนะ ต๋ามลายมือเนี่ย โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้หันก่อเนี่ย วรรคตี้ 1 หันก่อ ก็สามกำ ถ้ามันอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อมันเป๋นสี่กำได้ หันก่อ เนี่ย หันก่อ สี่กำ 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 หันก่อ โอเคนะครับ มันก็คล้ายๆ อันกลอนแปดตลาดในภาคกลางนะครับ เปิ้นบอกว่า บาทนั้นมันมีแปดกำ อันถ้าอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมหื้อเป๋นเก้ากำได้ ก็มันก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เฮามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับ โอเคนะครับ อันค่าวโบราณนั่นนะ อันตั้งแต่ต้นโขงหินมาเนี่ย นึ่งบท บทน้อยๆ เนี่ย มันจะมีอยู่สามบาทนะครับ หันก่อ บาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้มันบาท 3 <laughs> มันเหลือมานะครับ มันยุบลงบาทไปสองเตื้อนะครับ ว่า ก็เหมือนนะแก มันหันยุบลงบาทนะครับ ก็ถ้าจะใก้ๆ แล้ว อันนั้นเนี่ย เฮามาดูอันบาทไหนเป๋นบาทไหนนะ เฮาฮู้กว่าตรงนี้ หันก่อ กำของกำต๊ายวรรคเนี่ย เนี่ย เฮามาดูกำต๊ายวรรคนี่นะครับ หันก่อ อันนี้ปิ๊ด เสียงตี๋สั้นตี๋ต๋าย ปิ๊ด ปิ๊ด อันนี้แสดงว่าเป๋นบาทตี้ 3 โอเคนะครับ กำต๊ายวรรค อันวรรค อันบาทนี้ลอ กำต๊ายบาท บาทเนี่ย โอเคนะ วัน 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 หันก่อ เสียงสามัญนะ สามัญก็แสดงว่าเป๋นบาทตี้ 1 <laughs> โอเคนะครับ อันต๊าย อันบาทนี้ลอครับ ต๊ายบาทนี้ได้ <laughs> เสียงโทพิเศษ โทเมือง ได้ อันนี้แสดงว่าเป๋นอันบาทก้อม บาทค่าวก้อม บาทตี้ 2 หันก่อ บาทก้อมค่าวก้อม บาทตี้ 2 อันนี้ลอ อันนี้ ไว้ ไว้ เป๋นเสียงตรียาว ตรียาวก็ได้ สั้นก็ได้ เป๋นบาทตี้ 3 <laughs> โอเค หันก่อ มันก็เต้าเอี้ยงไงมา ต้านดูตรงอันกำต๊ายบาทนี่ก็ฮู้แล้ว <laughs> ว่ามันเป๋นบาทอะหยัง บาทหยังนะครับ โอเคนะครับ อันค่าวปกติแล้วมันนึ่งบทมันมีสามบาทนะครับ บาท 1 บาท 2 บาท 3 หันก่อ <laughs> นึ่งบาทมันมีอยู่สี่วรรค หันก่อ วรรค 1 วรรค 2 วรรค 3 วรรค 4 หันก่อ โอเคนะครับ แต่ละบาทมันจะมีสี่วรรคนะครับ หันก่อ อันกำตี้มันลงต๊ายวรรคแต่ละวรรคแต่ละวรรคของอันอยู่ในบาทนั้นนะฮะ เปิ้นก๋ำหนดเสียงไว้หื้อนะครับ บ่ใจ้เขียนกั๋นไปเลยนะ <laughs> เฮามาไล่ก่อนแล้วนะครับ หันก่อ วันนี้เฮาขึ้นบาทตี้ 3 นี่ก่อน อันบาทตี้ 3 เนี่ย วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ ป๋าย เป๋นเสียงจัตวา โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง เจ้า <laughs> เป๋นเสียงโทพิเศษโทเมือง มันเป๋นเอี้ย มันโทเมืองอะ โทเมืองนี่มันเป๋นของสำเนียงของอันไตยวน ไตยวนนะครับ จะมาว่าเจียงแสน เจียงใหม่ อันสีคิ้ว สระบุรีนะครับ หันก่อ ราชบุรี มันเหมือนกั๋นหมดครับ เจ้า เหมือนกั๋นหมด หันก่อ โอเคนะครับ วรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ เฮานะครับ เฮา หันก่อ โอเคนะครับ เอาละ เอาละ หันก่อ ได้ไหม อันนี้ได้เป๋นนึ่งบาทแล้วนะครับ หันก่อ อันนี้ฉันทลักษณ์ของอันไตยวนนะครับ แบบไตยวน อย่าไปเอาเสียงของไตลื้อมาปนนะครับ <laughs> เอาละ ต่อไปนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 <laughs> มันก็เหมือนวรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 อันเดียวกั๋น เปิ้นหื้อลงได้สองเสียงนะครับ หันก่อ เสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ สม เป๋นเสียงจัตวาครับ หันก่อ อันวรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงตรีครับ อันสั้นก็ได้ ยาวก็ได้ คิด คิด เป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋าย หันก่อ คิด โอเคนะครับ ก๋านนับเสียงตรีนั้นต้องนับแบบเสียงของอันสำเนียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ อย่าไปเอาอันเสียงไตลื้อมาปนครับ เพราะว่าอันนี้มันเป๋นฉันทลักษณ์ของไตยวนนะครับ อันวรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง อั้น อั้น โอเคนะครับ อั้น โอเคนะ โทพิเศษโทเมือง อั้น วรรคตี้ 4 เนี่ยลงด้วยเสียงสามัญครับ วัน ก่อนจะลงวันเนี่ย เนี่ย มากำวันเนี่ย กำรองสุดท้ายเนี่ย เปิ้นมีเสียงอันสามัญและจัตวาเต้านั้นนะครับ ของต้านพญาพรหม หันก่อ หันก่อ เนี่ย อันเนี้ยสองตั๋วเนี่ย สักวันเนี่ย หันก่อ สักวันเนี่ย เปิ้นมีสองเสียงเต้าอั้นนะครับ หันก่อ เสียงอัน เสียงจัตวาและเสียงสามัญเต้านั้นนะครับ สักวัน หันก่อ เนี่ย หันก่อ อัน ต๊ายวรรคตี้ 4 เนี่ย สองตั๋ว กำต๊ายวรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 เนี่ย ท่านดูให้ดีนะครับ ท่านเป๋นลูกศิษย์พญาพรหมอะ สังเกตนะครับ อันค่าวพญาพรหมเปิ้นเขียนมาอย่างอี้นะครับ <laughs> มีสองเสียงเต้าอี้นะครับ เนี่ย เป๋นลูกศิษย์พญาพรหม เวลาเขียนค่าวก็หื้อมันมีกลิ่นอายของท่านพญาพรหมพ่องเนาะ <laughs> กลิ่นค่าวพญาพรหมพ่อง <laughs> โอเคนะครับ เอาละ แล้วต่อไปบาทตี้ 2 นะครับ บาทก้อมค่าวก้อม อันวรรคตี้ 1 นะครับ ต๊ายวรรคตี้ 1 เนี่ย ลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ฮัด ฮัด เป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋ายมาเลย โอเคนะครับ วันนี้อันนั้นตรีสั้นตรีต๋ายนักขนาด โอเคนะ อันวรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงจัตวาครับ หันก่อ กั๋น วรรคตี้ 3 ลงด้วยเสียงสามัญครับ มัน มัน หันก่อ โอเคนะครับ วรรคตี้ 3 ลงด้วยเสียงสามัญครับ มัน วรรคตี้ 4 ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ได้ <laughs> ได้ไปสามบาทเลยไหม เอาบาทตี้ 3 ในบาท วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 ครับ ลงได้สองเสียงนะครับ สามัญก็ได้ จัตวาก็ได้นะครับ หลาย เป๋นเสียงจัตวาครับ โอเคนะครับ อันวรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ไต้ ไต้ครับ เป๋นเสียงอันโทพิเศษโทเมืองครับ หันก่อ อันวรรคตี้ 3 วรรคตี้ 3 นี่อัน วรรคตี้ 3 ลงด้วยเสียงสามัญครับ หันก่อ มือ มือ มือนะครับ เสียงสามัญครับ วรรคตี้ 4 ลงด้วยเสียงตรีครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ไว้ ไว้เป๋นเสียงตรียาว หันก่อ ไอ้ฮัด คิดเป๋นเสียงตรีสั้นนะ คิดเป๋นเสียงตรีสั้นครับ ปิ๊ดเป๋นเสียงตรีสั้นนะ แม่ เนี่ย ก๋านนับเสียงตรีต้องนับแบบอันสำเนียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ หันก่อ เพราะว่าอันค่าวเนี่ยมันเป๋นอันฉันทลักษณ์ของไตยวนเจียงใหม่นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ท่านฮู้ฉันทลักษณ์แล้ว แล้วก็ท่านฮู้ก็ว่าเปิ้นฮ้องว่าค่าว มันมาอย่างใดนะครับ มันมาอย่างอี้นะครับ มาอย่างอี้นะครับ หันก่อ เปิ้นจะเอากำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาท หันก่อ ปิ๊ด วัน ได้ ไว้ เนี่ย กำต๊ายเนี่ย เปิ้นจะเอาไปโยงกับอันวรรคตี้ 2 ของบาทต่อไปนะครับ หันก่อ บาทถัดไปนะ หันก่อ เปิ้นจะเอาโยงก็คือสัมผัสสระนะ หันก่อ กู้บาท กู้บาทมันก็จะโยงอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ หื้อมันยาวไปเลยนะครับ ยาวเหมือนเจื้อกค่าวนะ โอเคนะครับ โอเค เฮามาก่อยแล้วกั๋นนะ อันกำต๊ายของบาทตี้ 3 เนี่ย ปิ๊ด ปิ๊ด เปิ้นก็มาโยงกับคิด ต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทก้อม บาทตี้ 1 เนี่ย บาทตี้ 1 นะครับ โทษทีนะ บาทตี้ 1 นะ หันก่อ วรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 1 เนี่ย คิด ปิ๊ด สัมผัสสระอิด สระอิด <laughs> กำต๊ายของบาทตี้ 1 เนี่ย วัน เปิ้นก็มาก้องกับกั๋น ต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทก้อมบาทตี้ 2 เนี่ยหันก่อ กั๋นวัน สระอัน สระอัน โอเคนะครับ กำต๊ายอันของบาทตี้ 2 เนี่ย ได้ เปิ้นก็มาก้องกับไต้ ต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 3 เนี่ยหันก่อ สระไอ สระไอ โอเคนะ หันก่อ มันก็จะก้องไอ้ไปเรื่อยๆ นะครับ อันมีกี่บาทกี่บาทก็ก้องไปเรื่อยๆ คือมันยาวไปเลยนะครับ ยาวเหมือนเจื้อกค่าวนะ หันก่อ อันเมินๆ ไป เปิ้นขี้คร้านฮ้องเจื้อก เปิ้นฮ้องก้าค่าว เปิ้นตัดเจื้อกออกไปนะครับ เปิ้นเหลือก้าค่าวอย่างเดียว หันก่อเนี่ย เปิ้นฮ้องค่าวครับ ฮ้องค่าว โอเคนะครับ <laughs> เอาละ ต้านฮู้เลยนะครับ ระหว่างบาทนะ เปิ้นจะเอาสระไปก้องกั๋นนะครับ เปิ้นจะเอาสระไปก้องกั๋นนะครับ หันก่อ อันนี้ตี้ระหว่างวรรคอะ เปิ้นเยียะใดกั๋นครับ ระหว่างวรรคนะครับ ครับ ระหว่างวรรคนี่เฮาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ กู้ตี้ 1 นะครับ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ย กู้ตี้ 1 นะครับ กู้ตี้ 2 วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 เนี่ย วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 เป๋นกู้ตี้ 2 นะครับนะ กู้ตี้ 3 วรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 เนี่ย กู้เป๋นกู้ กู้ไปนะ เฮาอู้เป๋นกู้ กู้ไปนะครับ หันก่อ เฮามาอู้อันกู้ตี้ 1 ก่อน หันก่อ กู้ตี้ 1 ระหว่างวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ย หันก่อ เฮามาอู้เถิงอันค่าวหงส์หินก่อนนะครับ อันค่าวหงส์หินเนี่ยนะครับ หันก่อ วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ย เปิ้นจะเน้นหื้อมันเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ เปิ้นบ่ได้สนอัน ไอ้เรื่องอันสัมผัสสระเหมือนกับอันแต่ละบาทแต่ละบาทมาเอาก้องกั๋นนะครับ อันค่าวหงส์หินนี่เปิ้นจะเอาสระอันเนื้อเรื่องนะ เอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ <laughs> เปิ้นบ่ได้สนก๋านสัมผัสสระนะ หันก่อ อันแต่ของต้านอันพญาพรหมนะ เปิ้นจะเน้นเหียน้อยนะครับ เปิ้นจะเน้นเอาหื้อมันสัมผัสสระนักๆ ขึ้นกว่าค่าวหงส์หินเหียน้อยนะครับ หันก่อ อันได้สัก 50% ขึ้นไปนะครับ หันก่อ 50 60% ก็แล้วแต่ ได้เต้าใดก็เต้าอั้น หันก่อ ก็ถ้ามันจ๋ำเป๋นแต๊ๆ ก็เอาแบบค่าวหงส์หินก็ได้ แบบสัมผัสแบบเนื้อเรื่องนะ โอเคนะ ก็เอามาไล่ก่อนนะครับ อันนี้เหรอ เกิ่งเดือนป๋าย บ่ได้ <laughs> อันนี้สัมผัสเต็มเป่าเลย สัมผัสสระ หันก่อ บ่ได้ โอเคนะ บ่ได้เน่อเจ้า อันนี้ได้สัมผัสสระนะครับ ต่อไปแล้วครับ กั๋นยังบ่สมอารมณ์ อารมณ์ใฝ่คิด โอเคนะครับ หันก่อ อารมณ์ใฝ่คิด ก็อันนี้สัมผัสสระมันได้ โอเค อาคม <laughs> หันก่อ อันต่อไปแล้วครับ จัดไปเฮ่งหัด สหัส อะไรล่ะ หัดสกัน อันนี้เอามาแล้ว สัมผัสสระแล้ว สหัส หัดกับหัดนะครับ โอเคนะครับ ได้สระมา อันต่อไปแล้วครับ ยัง ยัง ยังอยู่หลาย ญาติยาย เออ ญาติยาย หันก่อ โอเคนะ <laughs> สระอาย สระอายได้ไหม สัมผัส วันนี้ได้สัมผัสอันสระกั๋นหมดได้แล้วก็ หันก่อ โอเคนะครับ บางเตื้อเปิ้นก็บอก อันพญาพรหมเปิ้นก็บางเตื้อเปิ้นก็บ่ได้สัมผัสสระนะครับ หันก่อ บางทีก็เอาสัมผัสแบบอันหงส์หินบ้อง ค่าวหงส์หินนะ โอเคนะครับ วันนี้สัมผัสสระ <laughs> เหียกู้บาท กู้อัน <laughs> วรรค 1 วรรค 2 นะครับ เอาละ ต่อไปนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 หันก่อ เอามาอู้เถิงบาทตี้ 3 นี่ก่อน วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย ปกติแล้วอันวรรคตี้ 3 นี่จะต้องทำหน้าตี้เป๋นสามตั๋วเหลียว พอนี้วันนี้เป๋นสี่ตั๋ว <laughs> โอเคนะครับ ก็สี่ตั๋วเหลียวนั่นนะ สามตั๋วเหลียวนะครับ อันต๊าย กำต๊ายวรรค กำต๊ายวรรค ก็จะต้องเหลียวมาหาอันต๊ายวรรคตี้ 3 นี่นะครับ จะต้องเหลียวมาหาต๊ายวรรคตี้ 2 เนี่ย หันก่อ อันแบบ อันสำหรับบาทตี้ 3 และบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นยกเว้นหื้ออันเอาแบบเหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ เออ เหลียวแบบสระก็ได้ เอาเหลียวมาหาเจ้า เออ สระเอา สระเอาเหมือนกั๋น โอเคนะครับ ถึงแม้ว่ามันบ่เป๋นอันสระเอา สระเอา สระอื่นๆ ก็ได้นะครับ มันก็เปิ้นอนุโลมหื้อนะครับ วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 และบาทตี้ 3 เนี่ย โอเคนะครับ ได้สองอย่างนะครับ อันต่อไปนะครับ วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 นี่บาทตี้ 1 มา โอเคนะครับ อันนี้หันก่อ อันเหลียวมาหาคิด <laughs> โอเคนะ หันก่อ หันก่อ อันนี้เหลียวแบบเนื้อเรื่องนะ มันจะเหลียวแบบสระบ่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเหลียวแบบสระมันก็จะต้องอันอารมณ์ใฝ่คิดนะ มานั่งนิด สักวันนะ นั่งนิด เออ อีดิด อีดิด เออ หันก่อ มันบ่ได้ เพราะว่ามันอีดิดบ่ได้ เพราะว่าอันเปิ้นก๋ำหนดแล้วว่าเป๋นอันต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย มันเป๋นเสียงโทพิเศษโทเมืองแล้วครับ เออ หันก่อ เปิ้นก๋ำหนดมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไปอีดิดอีดิดบ่ได้นะครับ หันก่อครับ มาถ้ามันจะต้องเป๋นลงอั้น หันก่อ โอเคนะครับ ยกเว้นมันเป๋นอันสระเสียงยาวเนาะ ตรียาวอะ อย่างเช่น ว้าย เออ อย่างเงี้ยมันอาจจะมีอันได้ อย่างก็ได้นะ โอเคนะ มา ให้ ไม่ อย่างเนี้ยครับ ก็ แล้วก็สักวัน อย่างเงี้ย สัมผัสสระได้นะครับ ก็ได้ทั้งสองแบบนะครับ ก็อ้อนหากั๋นนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทก้อมเนี่ยนะครับ หันก่อ หันก่อ อันนี้วรรคตี้ 3 นี่จะทำหน้าตี้เป๋นอันสามตั๋วเหลียวนะครับ หันก่อ อันต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ยจะต้องเหลียวไปแบบอันสระ เน้นหื้อเหลียวแบบไปแบบสระไปหาต๊ายวรรคตี้ 2 เนี่ย ไอ้มัน เออ เหลียวมาหากั๋น <laughs> โอเคนะครับ เน้นนะครับ บ่ใจ้บังคับนะครับ หันก่อ <laughs> เพราะว่ามันยังมีอันข้อยกเว้นอยู่ว่า เออ ถ้าไอ้กำว่ามันเนี่ยมันเป๋นเสียงอื่นๆ เหียเนี่ยใด เออ เป๋นหมัน เออ เป๋นมัน เป๋นมั่น เออ เอาแล้ว แล้ว แล้ว มันจะอยู่ต๊ายวรรคตี้ 3 นี่บ่ได้ละ เพราะว่าไอ้หมัน หมันมั่นน่ะ มันจะต้องไปไว้ตังหน้าปู๊น หันก่อ แต่งเป๋นหัวหื้อโยง หันก่อครับ หันก่อ ลงด้วยเสียงสามัญอยู่ตรงนี้ หันก่อ หันก่อ ต๊ายวรรคตี้ 3 นะ แต่งเป๋นหัวหื้อโยงนะ ไปปื้นๆ ดูนะครับ หัวหื้อโยงของต้านพญาพรหมก็มีหลายบทอยู่นะครับ อันต่อไป อันนี้ก็เหมือนกั๋นนะ หันก่อ วรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ จะเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ มือเหลียวมาหาใต้ หันก่อ อันนี้เหลียวแบบเนื้อเรื่อง <laughs> อันบนปู๊น เฮาเหลียวมาหาเจ้า อันนี้เหลียวแบบสระ หันก่อ ก็ได้ทั้งสองแบบนะครับ <coughs> โต้ษที ต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะ เอาอู้เถิงอันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของอันบาทตี้ 3 และบาทตี้ 1 นี่ก่อน หันก่อ บาทตี้ 3 หันก่อ โอเคนะครับ อันเมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย เปิ้นถือว่าอันเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เมื่อสมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋อะ เปิ้นถือว่าอันสองตั๋วหลังเนี่ย สองตั๋วหลังเนี่ย อาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้านี้ได้ นั่นๆ หรือสี่ตั๋วหน้านี่ได้ไหม สี่ตั๋วหน้าเนี่ย ด้วยสระ หรือด้วยอักษร ไอ้นั่นน่ะ มันได้สองอย่างนะ ด้วยสระหรือด้วยอักษร โอเคนะครับ อันเปิ้นถือว่ามันเป๋นวรรค มันม่วนนะครับ เวลามันสัมผัสกับไอ้สองตั๋วหลังเนี่ย <laughs> มันสัมผัสกับสามตั๋วหน้าเนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ย เฮากับฮ่ำเนี่ย อันนี้มันสัมผัสอันอักษรกับฮอฮอ ฮอฮอ <laughs> มันอู้แล้วค่าว อันเวลาอู้ค่าวไปก่อนจะลงเนี่ย จะลงอันท้ายบทเนี่ย แล้วมันฮอฮอ แล้วมันม่วนแล้วกั๋นเนี่ย บ่ดายเน่อเจ้า หล่อนสมกำเฮาฮ่ำปิ๊ดเนี่ย มันฮอฮอเนี่ย เฮาฮ่ำปิ๊ดเนี่ย มันฮอฮอ มันบ่ต้องไปอัน เอาเปลี่ยนอัน <laughs> ลิ้นไปอันเสียงอื่นๆ ใช่ไหม และอันนี้ก็เหมือนกั๋นใช่ไหม อันนี้อั้นกับสักนี่มันไม้ผัดเหมือนกั๋นนะครับ เพียงแต่มันคนละตั๋วสะกดบ่ดายนะครับ หันก่อ อั้นนี่มันตั๋วนอหนูสะกด อันสักนี่มันตั๋วกอไก่ใช่ไหม มันเป๋น ใช่ไหม อันนี้มันเป๋นก๋านสัมผัสเลื่อนๆ นะครับ แต่ก็สัมผัสอันอักษร อันสัมผัสสระนั่นแหละครับ หันก่อ จักเกินกว่าอั้นสักวัน <laughs> มันก็ม่วนนะครับ หันก่อ ถ้าลงกั๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ เอาละ เอาละ อันแต่ <laughs> โทษที แต่ปัจจุบันนี้นะครับ อันเมื่อ 100 ปี๋เปิ้นแยกกั๋นนะครับ ปัจจุบันนี้อันเปิ้นแยกกั๋นนะครับ มาเมื่อ 100 ปี๋เปิ้นอันถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋น ว่าอันปัจจุบันนี้เปิ้นแยก โทษที แยกกั๋นเป๋นสองวรรคสองวรรคนะครับ เอาวรรคต๊ายวรรคตี้ 3 อันบาทตี้ 3 บาทตี้ 1 เนี่ย หันก่อ เปิ้นแยกกั๋นเป๋นสองวรรคสองวรรค เหมือนอันตี้เฮาหันปัจจุบันมันก็ทำหื้ออันแต่ละบาทแต่ละบาทมีสี่วรรคสี่วรรคเหมือนตี้เฮาหันปัจจุบันเนี่ย โอเคนะครับ เพราะเหตุผลก็คืออันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย บาทตี้ 3 เนี่ย บาทตี้ 3 เปิ้นลงด้วยเสียงสามัญนะครับ หันก่อ เปิ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้น โอเคนะครับ อันต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 หันก่อ เปิ้นมีเสียงเฉพาะของเปิ้นนะครับ ก็คืออันเสียงโทพิเศษโทเมือง หันก่อ มันเป๋นอย่างอั้น เปิ้นมีอันฉันทลักษณ์ของเปิ้นนะครับ โอเคนะครับ ท่านคงเข้าใจ๋นะครับ อธิบายไปยืดยาวละ ต่อไปนะครับ ต่อไปวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทก้อมนี่นะครับ หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับไอ้ตังหน้าเนี่ย วรรค 1 วรรค 2 เนี่ย คือเน้นก๋านอันสัมผัส สัมผัสแบบเนื้อเรื่อง และสัมผัสแบบอันอักษรเนี่ย หื้อมันกึ่งๆ กั๋นได้ ได้ก็ได้ บ่ได้ก็ได้ อันนี้หันก่อ มันก็อันนี้ วันนี้ได้อันแบบอันสัมผัสสระหมด หันก่อ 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 วันนี้สัมผัสสระหมด หันก่อ อันนี้มันธานีหื้อได้ อันนี้สัมผัสแบบเนื้อเรื่อง หันก่อ แบบอันค่าวหงส์หิน ก็เอาแบบใดก็ได้นะครับ หันก่อ เพราะว่าไอ้สองวรรค อันวรรค 3 วรรค 4 ของบาทก้อมนี่มันบ่จ๋ำเป๋นจะต้องสัมผัสครับ หันก่อ อย่างสาวรับเจ๊ากิ๋นข้าวหมากก๋อง บ่าวเตียวกอง แล้วก็กิ๋นจิ๊นไก่ต้ม กิ๋นจิ๊นไก่น้อย <laughs> บ่ต้องเอาเนื้อเรื่องเป๋นใหญ่ โอเคนะครับ อ่ะ ท่านฮู้แล้วนะครับ สัมผัสนอก สัมผัสใน สัมผัสระหว่างบาท ระหว่างวรรค โอ้ เอาจี๊หื้อดูหมดแล้วนะครับ หันก่อ มันเป๋นอย่างใดนะครับ หันก่อ แต่ก็ยังว่าอันค่าวอันพญาพรหมนั่นเปิ้นก็ยังบ่ลืมนะครับ หลักก๋านของค่าวหงส์หินน่ะ หลักก๋านนั้นตี้จะอันหื้อค่าวมันมื่นลื่นไหลนะ หื้อมื่นลื่นไหล จ๊อยก็ไหลก็ไปลด ลด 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 หันก่อ เวลาอ่านก็ไปก็ลด ลด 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 หันก่อ มันก็คืออย่างนั้นน่ะ เปิ้นจะเน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับ อันแรกก็คือเน้นเอกส่งนะครับ หันก่อ เปิ้นก็เอกส่งก็คือเปิ้นหันเสียงตรีอยู่ตี้ไหน ตรีสั้นก็จ้าง ยาวก็ได้ หันก่อ อันเสียงโทพิเศษอยู่ตรงไหนก็จ้างก็ได้ หันก่อ มันก็พยายามหาเอกส่งเข้าไปใส่ก่อนนะครับ หันก่อ หันก่อ เอาเอกส่งนำไปก่อน หันก่อ อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงโทนะ แล้วก็เสียงเอกนะครับ แล้วก็เสียงโท ก็เดี๋ยวเฮาไปไล่กอยนะครับ หันก่อ อันตี้สองนั่นก็คืออันกำ เน้นอักษรตั๋วเดียวอะ อักษร อันกำตี้มันเป๋นอักษรตั๋วเดียวกั๋นสองตั๋วติดกั๋น อย่างเช่น เกินกว่า <laughs> เกินกว่า หันก่อ อันหยาดยาย โอเคนะ หันก่อ หันก่อ อันกำอันตี้สามก็คือกำตี้มันเป๋นอันสระสองตั๋วติดกั๋น หันก่อ สองตั๋ว หันก่อ สองตั๋วติดกั๋นนะ เนี่ย อย่างเช่นตั๋วนี้ หันก่อ ใส่ไว้ หันก่อ สระไอก็สระไอ หันก่อ โอเคนะ หันก่อ อันตี้สี่นี่คือกำซ้ำม่วนนะครับ กำซ้ำม่วน ก็เหมือนๆ ก็หยอดมาใส่เตื้อ แต่อันท่านพญาพรหมนี่เปิ้นก็เอามาบ่อยนะครับ หันก่อ อย่างเช่นอัน อันเนี้ยของต้านพญาพรหม หันก่อ สาหัส สากั๋น <laughs> หันก่อ สามันซ้ำ หันก่อ มันสาหัสแล้วก็สากั๋น หันก่อ เนี่ย เปิ้นฮ้องว่ากำซ้ำม่วนครับ ครับ เฮามาไล่กอยนะครับ มาไล่กอยนะครับ เกิ่งเดือนป๋าย บ่ดายเน่อเจ้า เจ้ามันเสียงอันโทพิเศษโทเมือง เน่อเสียงตรี หันก่อ ดายมันเสียงอันสามัญ หันก่อ เปิ้นเอาบ่มา เนี่ย บ่เป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ บ่ หันก่อ เป๋นเอกส่งนะครับ บ่ดายส่งเถิงเน่อ ส่งเถิงเจ้า หันก่อ บ่ดายเน่อเจ้า หันก่อ หล่อนสมกำเฮา หล่อนสมกำเฮา ฮ่ำปิ๊ด ไอ้ปิ๊ดมันเสียงอันตรีสั้นตรีต๋าย ฮ่ำนี่มันเป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ หันก่อ อันนี้บ่นี่เป๋นไม้เอกเสียงเอกไง ฮ่ำนี่เป๋นไม้เอกเสียงโทเนี่ย บ่ ฮ่ำแล้วก็ส่งปิ๊ด โอเคนะครับ กั๋นยัง กั๋นกับยังนี่มันเป๋นอันสระกู้นะครับ ไม้ผัดเหมือนกั๋น หันก่อ มันสะกดอันด้วยตั๋วนะ นอหนู อันนี้สะกดด้วยตั๋วงะ งองู หันก่อ กั๋นยัง หันก่อ มันเป๋นก๋านสัมผัสเลือนๆ นะครับ แต่ก็ถือว่าเป๋นอันไม้ผัดเหมือนกั๋นนะครับ สระกู้นะครับ หันก่อ กั๋นยัง แล้วก็บ่สมอารมณ์ แล้วก็ใฝ่คิด คิดมันเสียงอันตรีสั้นตรีต๋าย หันก่อ ไอ้ใฝ่ ใฝ่นี่มันเป๋นอันไม้เอกเสียงเอกนะครับ เอาแท้ มืดถึงละ ไม้เอกเสียงเอกนะครับ ใฝ่เป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ หันก่อ ส่งคิด <laughs> จักเกินกว่า ไอ้เกินกับกว่านี่มันเป๋น ก ก นะครับ ก ก อักษรกู้นะ เกินกว่านะครับ อันมันเสียงโทพิเศษโทเมือง หันก่อ อันกว่านี่มันเป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ กว่าส่งอั้น <laughs> แล้วก็ลงสักวันนะครับ ไอ้สองกำต๊ายของวรรคตี้ 4 นะ วรรคตี้ 4 ของบาทตี้ 1 เนี่ย ของต้านพญาพรหมเปิ้นจะมีสามัญ สามัญ จัตวาสามัญเต้านั้นน่ะ สักวันเนี่ยมันเป๋นจัตวาสามัญนะครับ หันก่อ มันมีแค่สองเสียงเต้าอี้นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ จักไปเฮ่งฮัด ฮัดเนี่ยมันเสียงตรีหันก่อ ฮัดมันเสียงตรีสั้นตรีต๋าย หันก่อ เฮ่งนี่มันเป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ ส่งฮัด หันก่อ เฮ่งส่งฮัด เฮ่งส่งฮัด แถมมาป้อมเป๋นฮอฮอ <laughs> เฮ่งฮัดแล้วก็ฮอฮอตวยนะ หันก่อ เป๋นอักษรกู้ มันได้เถิงสองลาย หันก่อ แล้วก็สาหัส แล้วก็สากั๋น อันนี้เป๋นกำซ้ำม่วนนะ ไอ้สาเนี่ยกับสาเนี่ย หันก่อ เป๋นกำซ้ำ ซ้ำม่วน <laughs> สาหัส สากั๋น ถามทวงมัน ถามทวงมัน ถาม ถอ ทวง ถามกับทวงนี่มันเป๋นอักษรเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ เนี่ย ตั๋วเพ ตั๋วทะกับตั๋วทะ นั่นน่ะ ตั๋วทะกับตั๋วทะ อันเป๋นอักษรเดียวกั๋นนะครับ อันเนี้ย เนี่ย หันก่อ <laughs> เขียนอี้บ่ได้ ต้านบ่ฮู้ว่ามันเป๋นอักษรเดียวกั๋นนะ ตั๋วทะกับตั๋วเนี่ย ตั๋วถามกับทวงเนี่ย มันทอเหมือนกั๋นครับ <laughs> มันทอเหมือนกั๋น ถามกับทวง หันก่อ ตั๋วถาม ตั๋วทะนี่เป๋นอักษรสูงนะครับ หันก่อ ตั๋วทะนี่เป๋นอักษรต่ำนะครับ <laughs> โอเคนะ มันเป๋นอักษรเดียวกั๋นนะ ตั๋วทอเหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ ถามทวงมัน โอเคนะ เป๋นอันอักษรกู้นะครับ ถ้านี้หื้อได้ นี้ก็เสียงตรี หื้อ อันก็เสียงโทพิเศษ ได้ก็เสียงโทพิเศษ เปิ้นก็เอาถ้าเนี่ย ถ้าเนี่ย หันก่อ ถ้านี่เป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ ถ้านี้หื้อได้ <laughs> ถ้านี้หื้อได้ ส่งได้ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ อันเนี้ย เนี่ย หันก่อ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เอาละ ต่อ เฮามาเล่าค่าวต่อกั๋นเลยนะครับ เล่าครับ เฮามาเล่าค่าวต่อเลยนะครับ หันก่อ จ่มต่อ <laughs> เกิ่งเดือนป๋าย บ่ดายเน่อเจ้า หล่อนสมกำเฮา ฮ่ำปิ๊ด <laughs> กันยังบ่สมอารมณ์ใฝ่คิด จักเกินกว่าอั้นสักวัน จักไปเฮ่งหัดสหัสสะกั๋น ถามทวงมัน ถ้านี้หื้อได้ ยังอยู่หลายญาติยายเหนือใต้ ต๋ามลายมือใส่ไว้ ไปถามบ้านเหนือ บ่ได้มาใจ๊ เข้าบ้านใต้คงมี ปายปั้นตั๋วน้อง อย่าได้หมองสี ของปี้มีเหมือนของแห่งเจ้า ทอกสิสัง จะนายน้องเน่า ของหยิบมือเดียวจ้างเต๊อะ ปี้ได้เสียมา ต้านก๋องเถิกเต๊อะ จ๋นเปิ้นเล่าต้านลือเมือง เต๋มสามเต้านี้ กึ๊ดแตนบ่เปือง เจ้าแสงแปงเมือง อย่าเหยื่องปี้ต้าน ครับ <laughs> จ่มไปหมดไปแถมต๋อนแล้วนะครับ <laughs> หมดไปแถมต๋อนนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ วันพรุ่งนี้มาจ่มกั๋นต่อนะครับ <laughs> โอเคครับ